สวัสดีครับทุกคนสำหรับวันนี้เราก็จะมาขอแนะนำเพชรที่เราใช้ทำมงกุฎเพชรกันนะครับทุกคนสำหรับเพชรที่ใช้ทำมงกุฎเพชรนะครับก็จะมีหลากหลายขนาดมากๆเลยนะครับทุกคน มาเริ่มต้นกันที่ตัวนี้เลยนะครับทุกคนเป็นเพชรที่ต้องมีนะครับต้องมีตัวนี้จะเป็นเพชรขนาดเล็กนะครับเอาไว้สำหรับเดินลวดลายต่างๆนะครับทุกคนสำหรับเดินลวดลายต่างๆ ตัวนี้เลยทุกคน ถุงนี้น่าจะประมาณพันกว่าเม็ดนะครับทุกคนตัวนี้ราคาไม่แพงเลยเราซื้อมาราคาไม่แพงตัวนี้จะเป็นสีขาวนะครับทุกคนเป็นเพชรที่ สำหรับคนที่จะทำมงกุฎเพชรต้องมีนะครับเพราะว่ามันเป็นเพชรขนาดเล็กเอาไว้สำหรับเดินลวดลายนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบเม็ดนะครับทุกคนจะไม่ได้เป็นแบบเส้นนะครับทุกคนตัวนี้ราคาถูกมากๆเลยนะเราซื้อมาในราคาที่ถูกมากๆเลย และตัวต่อไปทุกคนจะเป็นตัวนี้ตัวนี้จะเป็น เพชรวงกลมนะครับเอาไว้สำหรับติดแต่งลวดลายต่างๆ ตัวนี้ทุกๆคนสังเกตดูนะครับว่าเพชรทุกตัวของเราจะต้องมีตัวหนามเตยด้านหลังนะครับเพราะว่าเราจะเอาไว้เชื่อมนั่นเองนะครับเนื่องจากว่าเราจะทำเป็นมงกุฎเพชรแบบเชื่อมนะครับทุกคนและตัวต่อไปนะครับทุกคนจะเป็นตัวนี้เลยตัวนี้จะเป็นเพชรเส้นนะครับตัวนี้จะเป็นแบบเพชรเส้นแบบติดกันนะครับทุกคนจะเป็นแบบติดกันแบบนี้นะครับทุกคนตัวนี้ ม้วนละประมาณ 300 กว่าบาทนะครับทุกคนราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับสำหรับ 1 ม้วน และอีกแบบหนึ่งนะครับทุกคนจะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนตัวนี้จะเป็น เพชรรุ้งนะครับทุกคนตัวนี้จะเป็นแบบเพชรห่างนะครับทุกคนตัวนี้จะเป็นแบบเพชรห่างเวลาที่เราเอามาเดินก็แล้วแต่เราเลยนะครับว่าเราจะติดแบบห่างหรือว่าแบบชิดกันนะครับทุกคนและตัวต่อไปนะครับตรงนี้จะเป็นเพชรตัวหลักนะครับเอาไว้สำหรับแต่ง เสริมตัวหลักนะครับตัวเด่นๆของมงกุฎนะครับทุกคนตัว อันนี้นะครับ อันนี้จะตกอยู่ที่เม็ดละประมาณ8บาทถึง15บาทแล้วแต่ร้านนะครับทุกคนสำหรับตัวนี้เราไปซื้อมาจากที่พหลรัตน์ที่ตกเม็ดละ8บาทนะครับทุกคนมีหลากหลายสีหลากหลายลายเลยนะทุกคนมีหลากหลายสีหลากหลายลายหลากหลายแบบเลย อย่างเช่นตัวนี้จะเป็นทรงหยดน้ำนะทุกคนทรงหยดน้ำตัวนี้จะเป็นสีชมพูบานเย็นนิดนึงทุกคนแล้วก็จะมีสีขาว สีน้ำเงิน สีขาว สีชมพูสีแดงนะครับแล้วก็จะมีด้านนี้จะเป็น รูปไข่นะครับทุกคนตัวนี้จะเป็นรูปไข่ แล้วก็มีสีเขียวทรงหยดน้ำตัวนี้นะครับ แล้วก็มีทรงคล้ายๆเม็ดข้าวครับทุกคนตัวนี้สีแดง จริงๆเขามีหลายสีเลยนะหลายแบบเลย แต่เราซื้อมาเท่านี้ อันนี้จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยมหรือเปล่า ประมาณนั้นทุกคน แล้วก็จะมีเป็นแบบเม็ดเล็กๆสำหรับเอามาเดินลวดลายต่างๆนะทุกคนตัวนี้จะเป็นทรงเม็ดข้าวแบบเล็กๆทุกคนตัวนี้เขาสวยมากๆนะทุกคนเขาแวววาวมากๆเนื้อเขาน่าจะเป็นคล้ายๆเนื้อกระจกอะทุกคน แล้วก็จะมีเป็นเพชร ตัวนี้ทุกคนจะเป็นแบบกลมๆบ้างทุกคนตัวนี้จะเป็นแบบกลมขนาดเล็กนะทุกคนตัวนี้น่าจะประมาณ1เซนนะทุกคนตัวนี้น่าจะประมาณ1เซนทุกคนราคาก็ไม่แพงนะตัวนี้เราซื้อมาจากพาหุรัตน์ ห่อเล็กๆห่อละ50บาทจะมีประมาณ20-30เม็ดนะทุกคน แล้วก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นเล็กลงมาอีกสำหรับเดินลวดลายต่างๆนะทุกคนแล้วก็จะเป็นเม็ดเล็กเลยก็มีทุกคนเม็ดเล็กแบบนี้เลยก็มีตัวนี้จะเป็นสีชาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะทุกคนแล้วก็จะมีสีขาวแบบนี้ นะครับทุกคน เอาจริงๆต้นทุนเพชรมันไม่แพงหรอกทุกคนแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่า เวลาทำมันยากเวลาที่ทำมันยากแล้วก็กว่าเราจะทำได้เนี่ยเราต้องใช้เวลาการฝึกฝนนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยมูลค่าของมงกุฎเนี่ยมันก็เลยค่อนข้างที่จะแพงนะครับสำหรับเพชรที่เราเลือกใช้เนี่ยก็จะเป็นเพชรราคาไม่ได้แพงมากนะครับทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มาแนะนำเพชรนะครับเพราะว่ามีน้องๆหลายคนเลยนะครับทักเข้ามาถามว่าพี่ซื้อเพชรจากที่ไหนเพชรราคาเท่าไหร่นะครับเราก็ได้แนะนำกันไปแล้วนะครับทุกคนแล้วก็ยังไงฝากติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ